ผัดเผ็ดเป็ดครับเป็ดเทศ แซ่บๆเลยนะ อ่ะเด้อผัดเผ็ดเป็ด เป็ดเทศครับเป็ดเทศ เคี่ยวเคี่ยวกัน ผัดเป็ดเทศ แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อ เคี่ยวจนน้ำแห้งเด้อ มาเด้อพี่น้องกินผัดเป็ด ผัดเป็ดเทศผัดเผ็ดผัดเป็ดเทศ แซ่บๆนัวๆนำกันครับเนี่ย พริกแกง แซ่บแซ่บซื้อมาจากตลาด ผัดเผ็ดเป็ดเทศสไตล์หนานลงชาแนล อืม สุดท้ายแล้วครับใบกะเพราใส่ครับเนี่ย อ่าแล้วเราก็คนเลยพี่น้อง แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้อง ไอลงๆเลยวะ มันห่อนเลย ซิมเบิ่งจังบาทครับพี่น้อง อืม อร่อย โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ คักๆเลย จวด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  ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเนาะ วิธีผัดกับซ้ำนี่แหละครับให้น้ำน้ำมันงวนๆซ้ำนี่กับพ่อครับเนี่ย มันสิได้เอาลาดเข่าน้ำ ครับโอเคครับ
เอาดูข้าวให้ลูกหน่อย
โอ้ผัดเป็ดครับผัดเป็ด
เอาเดี๋ยวมาข้าวใหม่
แซ่บๆเนี่ยผัดเป็ด นี่ตอนใหญ่ๆแล้วครับเนี่ยผัดเผ็ดเป็ด นี่ก็ต้มไก่ครับเนี่ยต้มไก่ฮ้อนๆเลยเนี่ย เอาเลยต้อม จวดเลย สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายมากิน ไอ้ผัดเป็ดเทศนำกันเด้อครับผัดเผ็ดเป็ดเทศเนี่ย แซ่บๆนัวๆนำกันครับเนี่ย นี่กับต้มไก่ครับแซ่บๆฝีมือเจแอนเฮ็ดให้ แซ่บครับเนี่ย มามามาจามา
เอาเลย
เนี่ยครับใส่เลย กินนำกันเด้อเอาต้อมของ เอาเลยครับพี่น้องเนี่ย อืม อร่อย
แซ่บสุดยอด
อยากอายกล้องเหรอ
ตูนไปไปดูอย่างอะตูน
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ย่านอนอยู่
อืม ฮ้อน <laughs> ตอนใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะ มันนี่สิ เงียบนะครับพี่น้องเพราะว่ามันนี่มันมีเสียงรบกวน พอดีมาบ้านญาติก็เลยมาถ่ายทำอยู่พี่ ถ่าย YouTube จังใดฝาก กดไลค์กดแชร์นำครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหนานรงค์ Channel ก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ล่ะมื้อนี้ก็ผัดเผ็ด เป็ดเทศ แซ่บๆนัวๆนำกันครับเนี่ย ไปครับสวัสดีครับ